สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ เพิ่งย่างขึ้นมาจากทะเลพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องย่างขึ้นมาเล่นนำกระฮอกน้อย เมื่อกี้นี่วิดีโอค่อนข้างยาวครับ ก็เลยได้เฮ็ดอีกวิดีโอใหม่ ไป บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เพราะเวลาค่อนข้างจั่นจ้อนำ ได้เวลาว่างบ่โดนพี่น้อง เพราะมื้อนี้ผมก็ต้องกลับไปทำงานคือกัน มามื้อนี้ค่อนข้าง เขาจะมาตัดหญ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเห็นกระรอกน้อยบ่น้อบัดนี้ ก็อาจจะลงเป็นปกติอยู่ครับ แต่ว่าก็อาจจะบ่หลาย เนี่ย สนามน้ำตรงที่ผมเว้านะพี่น้อง เป็นสนามน้ำให้เด็กน้อยที่ยังน้อยนะพี่น้อง ผมบ่สามารถถ่ายทำใกล้ๆ ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าจับภาพผาดๆ เผินๆ ส่ำนี้ให้เบิ่งได้อยู่ครับ เด็กน้อยกำลังออกมาเล่นพี่น้อง เพิ่นเปิดน้ำแล้ว น้ำพุ่งขึ้นพุ้นพี่น้อง ก็อาจจะได้เบิ่งภาพบ่เต็มที่พี่น้อง เพราะว่าตามกฎหมายเขาเจ้าแล้ว เฮาก็บ่ค่อยมีสิทธิ์เรื่องม่วนนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีบุตร หรือว่ามีลูกมีเต้า อยู่ในสถานที่ตรงนั้น เฮาบ่สามารถถ่ายทำวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพได้นะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างไปหาเลาะเล่นนำกระฮอกน้อยก่อน บ่รู้ว่าจะลงบ่พี่น้อง เพราะว่ารถตัดหญ้ามากวนก่อน ผมก็บ่รู้ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่ง ผมสามารถถ่ายทำให้เบิ่งได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยเขามักเขาหยังนี่ น้ำเทลงจากมะเขือเทศนะพี่น้อง บ่สามารถที่ไปจับภาพใกล้ๆ ได้พี่น้อง ผาดๆ เผินๆ ส่ำนี้ได้อยู่ครับ เพราะว่ามันมีคนคุมนำพี่น้อง มีคนตรวจดูแล มีคนรักษาความปลอดภัย เพราะว่าเป็นความปลอดภัย เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะพี่น้อง สิทธิส่วนบุคคลของประเทศเขาเจ้าค่อนข้างรุนแรงครับ เดี๋ยวเฮาย่างเลาะไปเล่นนำกระรอกน้อยกันเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเห็นบ่ ออกมาสายนำพี่น้อง ออกมาค่อนข้างสายเลย เพื่อสิขึ้นมานี่ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมไปอยู่ท่าเรือ เดี๋ยวพยายามมองหากระรอกน้อย พอได้พาพี่น้องไปนั่งเล่นจักคราวก่อนครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจากเครื่องตัดหญ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยเขาทำความสะอาดอยู่ครับ ตัดหญ้า แต่เก่าผมมาเล่นแถวนี้ เจ้าตุ้ยนุ้ยพี่น้องจะอยู่บริเวณนี้ตลอด แต่มื้อนี้อาจจะบ่เห็นพี่น้อง เพราะว่าบ่ปรากฏเห็นกระรอกน้อยลงพี่น้องมื้อนี้ หรือเพิ่นย้านเครื่องตัดหญ้า เพิ่นพากันแตกขึ้นต้นไม้เบิด เดี๋ยวย่างเลาะย่างเบิ่ง ต่างเบิ่งพื้นที่ของสวนสาธารณะแห่งนี้ไปนำกันเนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งกระรอกน้อยไปนำพี่น้อง ถ้าเกิดพ้อตัวใดคุ้นๆ เชื่องๆ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งเล่นพี่น้อง เบิ่งโต๊ะอันนี้เขาเจ้าเริ่มยกลงมาด้านล่างเบิดแล้วพี่น้อง แต่กี้ย้ายอยู่ทั่วสวน เดี๋ยวนี้คนเริ่มยกเริ่มย้าย ขยับเข้ามาตรงที่มันร่มรื่นนะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้อง กระรอกน้อยอยู่ไกลๆ เสียงรถตัดหญ้าก็แล่นนำก้นผม <laughs> ปานเขากวน <laughs> ปานเขากวนผมพี่นะ แต่ว่าก็มองในแง่ดีก็บ่แม่นดอกพี่น้อง เว้าไปซื่อๆ พยายามมองโลกในแง่บวกเนาะครับ เขาก็ทำงานของเขา ต่างคนต่างทำงานพี่น้อง คนกำลังเริ่มทยอยออกมาพี่น้อง ขนาดเพิ่ง 10 โมงเช้าพี่น้อง 10 โมงกว่าๆ เขาเจ้ากำลังเริ่มพาลูกพาเต้ามาเล่นน้ำ ผู้ปกครองก็มาเล่นอยู่ในสวน มาพักผ่อนหย่อนใจในสวนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเห็นกระรอกน้อยนะพี่น้อง กระรอกน้อยสีดำคู่นี่ยังอยู่อยู่ มื้อวานนี้ผมก็มาเล่นครับ เอาอาหารมาให้ ก็อยู่จุดนี้แหละ เดี๋ยวนี้กระรอกน้อย เวลาคนมาเพิ่นจะแตกหนีออกมาอยู่รอบนอกพี่น้อง บ่รู้เพิ่นจะจื่อบ่ ถ้าเกิดเพิ่นจื่อเพิ่นจะแล่นเข้ามาหาเด้พี่น้อง เพิ่นกำลังยืนเบิ่ง เพิ่นกำลังยืนซอม แต่ผมมาเล่นสวนแห่งนี้ ผมจะพยายามใส่เสื้อโตที่ผมเคยใส่นะพี่น้อง ใส่ชุดที่เฮาเคยใส่ ที่เฮาเคยมาเล่น เพื่อให้กระรอกน้อยเขาจำ เขาจะจำคือกันพี่น้อง คือกันกับเฮาจำกระรอกนี่แหละ ตัวสีดำนั่นจะอยู่เหง้าไม้ตลอดพี่น้อง จะเป็นบริเวณเป็นละแวกของเขาอยู่ เบิ่งเขาเจ้าพาลูกพาเต้ามาเล่นสถานที่แบบนี้ มันก็มีความสุขพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติเนาะ บ่สามารถที่จับภาพใกล้ๆ เขาเจ้าให้ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดถั่วให้กระรอกน้อยม่วนนี้ก่อน พอได้นั่งเล่นนำเพิ่นพี่น้อง พอได้หยอก อันนี้มาเอาแล้ว เพิ่นเข้ามาหาอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ย้าน เพิ่นย้านเสียงรถนะพี่น้อง ปกติแล้วเสียงรถตัดหญ้าค่อนข้างจะเสียงดัง ก็เป็นธรรมดา สัตว์ป่าพวกนี้เขาต้องย้านอยู่แล้วเนาะพี่น้อง กำลังซอกหาเม็ดถั่ว เดี๋ยวหลังจากเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจ เดี๋ยวเพิ่นก็ขยับเข้ามาหาเฮาครับ เบิ่งแต่ละตนแต่ละโต เพิ่นจะอยู่กกไม้ ต้นละโตสองโตนะพี่น้อง เสียดายผมบ่ฮู้จักว่าเขาจะตัดหญ้ามื้อนี้ ถ้าเกิดฮู้จักว่าเขาจะตัดหญ้า ผมมาเล่นแต่เช้าพุ้นเด้ ไอ้ บ่กล้าหนีจากต้นไม้นะพี่น้อง อยากกินอยู่แต่ว่าหากสงสัยจะคาบเม็ดถั่วแล่นเข้าต้นไม้ เพราะเป็นพฤติกรรมของเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเล่นนำจุใหม่พี่น้อง เพราะว่าจุหนึ่งอยู่ แล่นมาขอ <laughs> ผมบ่ได้เบิ่งด้านหลังพี่น้อง แล่นมาทางหลังผม ผมบ่ได้เบิ่ง ไอ้ เชื่องพี่น้อง กระรอกอยู่ในนี่แทบทุกโต จะค่อนข้างเชื่อง ค่อนข้างน่ารักครับ ออกมาเล่นนำประจำพี่น้อง มีความสุข ได้ไปย่างเลาะย่างเที่ยวตามธรรมชาติ ถ้าเกิดเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจพี่น้อง เพิ่นตีหางแป๊บๆ เพิ่นยังสงสัย เขายังสงสัยว่าปลอดภัยบ่ หรือจั่งใด เฮาคุยสื่อสารกันบ่รู้เรื่องพี่น้อง แต่ว่าสามารถเดาเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อ่านใจเขา เขาก็อ่านใจเฮาคือกันพี่น้อง ถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาปลอดภัย เดี๋ยวเขาก็เข้ามาพี่น้อง อันนี้มาเอาเลย ยังขี้ย้านอยู่ครับตัวนี้ สงสัยได้เม็ดถั่วจะแล่นขึ้นกกไม้ <laughs> ว่าแล้ว แล่นไปลี้กินอยู่ข้างเหง้าไม้พี่น้อง อยากกินนำเฮาอยู่แต่ว่าขี้ย้านครับ ไว เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างไวพี่น้อง ไปห้อยหัวกินเสย เอ้ย ธรรมชาติ เบิ่งไปเบิ่งมาก็น่ารักพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเป็นสัตว์ที่ว่องไวอยู่แล้ว บ่กล้านั่งนำครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เริ่มขยับเข้ามาหาผมแล้ว เพิ่นเริ่มไว้ใจ เพิ่นก็ขยับเข้ามาหาครับ อันนี้มาเอาเลย ไปแล้ว บ่ นึกว่าสิไป บ่ได้ย้านครับ เข้ามาใกล้ๆก็ได้ตัวนี้ ถ้าเกิดเพิ่นไว้ใจ เพิ่นย้านเสียงเครื่องตัดหญ้านะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะตัดหญ้าอยู่บ่ได้ไกลจากผม เสียงเครื่องค่อนข้างดัง เก็บไปถมไว้เสยพี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจ เดี๋ยวมันก็ทยอยลงมาพี่น้อง ที่จริงกระรอกน้อยมีอยู่เกือบทุกต้นไม้ครับ ตัวนี้ก็กำลังเริ่มลงมาหาผมแล้ว เอ้ย เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง จากธรรมชาติ นกน้อยอันนี้ก็ยังมาอีกอยู่ นกอันนี้งามขนาดพี่น้อง บ่รู้เป็นนกหยัง สีสันของเขางามๆ ปานนกกระเต็นพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมา เพิ่นมักมาแย่งอาหารนำกระรอกน้อยนะพี่น้อง อันนี้ นี่ตัวหนึ่งลอยมาทางข้างผม อยู่ใกล้ๆนี่ ถ้าเกิดไว้เนื้อเชื่อใจเพิ่นก็เริ่มขยับเข้ามาพี่น้อง ตัวนี้ค่อนข้างจะเชื่องพี่น้อง สายตา เบิ่งสายตาก็พอเบิ่งออกอยู่ครับ กระรอกน้อยตัวใดที่เชื่อง เป็นกระรอกน้อยที่บ่มีความขี้ระแวงเลยพี่น้อง สายตาอ่อนโยนแบบบ่ระวังภัยอิหยังเลยนะ ยาวเลย ย่างเข้ามาจนอยากชนกล้องผม น่ารักน่าเอ็นดูพี่น้อง ได้มาเล่นนำเนี่ย เฮาก็มีความสุขพี่น้อง ถึงว่าจะเป็นสัตว์ที่เฮาคุยกันบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเขาก็สามารถให้ความสุขสำหรับเฮาได้ครับ เขามาใกล้หลายก็จับภาพค่อนข้างลำบากเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเชื่องแฮง บางโตเชื่องแฮงจะบ่ย้าน เอาเม็ดถั่วไปถมไว้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาขออีกครับ บ่รู้เพิ่นไปถมไว้แนวใดพี่น้อง จุดทุกจุด เพิ่นจำได้ เพิ่นหากินได้คือเก่านะพี่น้อง ตัวหนึ่ง อันนี้มาแล้ว ยืนตะกอกไป <laughs> นกน้อยมากินก่อนเลย อันนี้มาเลย นกกวนเพิ่นพี่น้อง นกกินก่อน โอเคเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่จะพามาเล่นนำกระรอกน้อยอีกครับ มื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาทักทายมาคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย